สวัสดีค่ะ วันนี้มาให้ดูกระดาษยี่ห้อเซลล็อกเซลล็อกมันเขียนว่าเซลล็อกเราจะตัวนี้ใช่ปะเนื้อกระดาษเป็นอย่างนี้ นุ่มๆแล้วก็กลิ่นเหมือนแบบว่า เหมือนกระดาษแบบต้มๆอ่ะเออกระดาษต้มๆอ่ะนึกออกปะ นึกออกปะ ราคามันเซลล์อยู่ไงก็เลยเอามาแบบว่าที่ซื้อเพราะว่ามันเช็ดอะไรได้มันจะประหยัดกว่าแบบนั้น อันนี้คือแบบซับมันเราขอตังค์แม่ซื้อเบคอนเว้ยกับน้ำแค่ล็อก บอกแม่มาแม่บอกว่าอุ่นต้มยำไว้นะแม่ซื้อกุ้งแบบหัวไม่ใหญ่มา ถูกกว่าเดิมมั้ง มาใส่ มากิน ดูดซับได้อย่างน้อย สองร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ ลายนูนลูกลูกพัด เพิ่มพลังดูดซับ อืม อันนี้ใช้เขาบอกว่าเป็นกระดาษนะ ของสกอต นะจ๊ะ กระดาษซับอเนกประสงค์ซับมันเหรอ ดูดซับได้อย่างน้อย สองร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่อ่ะ โอ้ซับน้ำมันจากของทอด เช็ดคราบในครัว เช็ดมือ มือเป็นกระดาษแบบลักษณะม้วนใหญ่มาก ม้วนใหญ่มาก ฉันว่าฉันหาที่ม้วนกระดาษไว้ดีกว่าดีปะ ดีปะ อยู่เมืองใหญ่ใจไม่เคยรู้ดูเหมือนเธอไม่ห่วงบ้านน้อยเลยเนี่ย <laughs>